ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องฮันฟู Channel คนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ game Roblox นะครับ map 24 ชั่วโมงในลิฟต์นะครับ ก็เคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับทุกคนผมก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็แต่งตัวเป็น วัยรุ่นตัวเขียวนะครับ ก็ถ้าถามว่าผม หายไปไหนมานะครับ ก็บอกเลยว่าผมไปปลูกผักมาแล้วนะทุกคน ก็คือผมไปปลูกผักมาก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็คือติด game ปลูกผักเป็นอย่างสูงนะครับ อันนี้ก็จะไปเริ่มกันเลยดีกว่า ขอเป็นแบบหลายๆคนนะครับ เอ้ยแต่หลายคนหารของกันนี่ คือวันนี้ผมจะเล่นแบบไม่ซื้อของนะครับ ทุกคน เพราะว่ามันสามารถที่จะ ซื้อของได้นะครับ ระหว่างเล่นในแมปถ้าเรามีไอคอยตรงนี้อยู่เราก็สามารถซื้อ ของได้นะครับ เฮ้ยไปด้วยโอเคไปด้วย ก็ สมมติยาเราไม่มีเราก็ซื้อได้นะครับ แบบอุปกรณ์อะไรเงี้ย ผมว่ามันจะโกงเกินไป ผมก็ขอเล่นแบบ ไม่ซื้ออะไรเลยนะครับทุกคน ก็จะไปรูทของนะครับ game ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือลิฟต์จะเลื่อนชั้นไปเรื่อยๆ แล้วคุณมีเวลาอย่างจำกัดนะครับ ในการฟาร์มของในแต่ละชั้น และระหว่างนั้นก็จะมีอีเวนต์เกิดขึ้นด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้เฮ้ย มีปืนด้วยเหรอวะ ปืนทองนะครับ น่าจะใช้ Robux ซื้อนะครับ แต่ว่า กูไม่มี Robux นะครับ อ้าวเพื่อนเพื่อนไปแล้วนะครับ ไม่รู้ไปไหน นี่นะครับ เราก็ต้องฟาร์มของนะครับ ทุกคนรีบไปกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่านี่เจอกุญแจนะครับ เราสามารถกุญแจไปเปิดห้องได้นะครับ ทุกคน ของเราก็จะเก็บได้อย่างละชิ้นนะครับ ก็คือเราต้องถ้าเรามีแบบพวกของอย่างนี้เราต้องเอาไป ใส่นะครับ ใส่ไว้ที่ตู้กดน้ำนะครับ โอเค นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยกุญแจเยอะจังวะ มีเวลาถึงเท่าไหร่วะ15วิเหรอ เวอร์มากนะครับเอ้ย60 60เฮ้ยนี่อะไรอะเทียนนะครับทุกคน นี่น้ำน้ำน้ำดีมากนะครับ อันนี้อะไรวะ อ๋อผ้าพันแผลนะครับ ดีจริงๆ โอ้โห เหลือ30วิ map โคตรกว้างเลยนะทุกคน อาหารกูอยู่ไหนเนี่ย กูต้องการอาหารนะครับ ตอนนี้ค่าอาหารเหลือ79นะครับทุกคน เวลาอีก24วิในการหาของนะครับ ผมต้องทำเวลาด่วนๆนะครับ เอ้ย อาหารไปไหนหมดวะ เดี๋ยวกูกลับไม่ทันนะ ไปก่อนดีกว่านะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรา โอ้เราจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ทุกคนดูจาก การที่เราไม่เจออะไรแล้ว เฮ้ย อะไรอะโอ้เฟรนช์ฟรายนะครับ มันคือเฟรนช์ฟรายนะครับ อีก4วิให้ตายเถอะซาร่าพาราเซตามอล เฮ้ย อะไรอะกูไปแล้ว เฮ้ย กูเป็นไร เฮ้ย เป็นไรวะ Help me Help me please กูกลับมาละ กูโดนดวงตาแห่งสัจธรรมนะครับเฮ้ย เฮ้ยนะครับ ดวงตาแห่งสัจธรรมเล่นกูแล้วนะทุกคน มันน่าจะแบบทำให้เราแบบ delay นะครับขยับสิวะ นี่นะครับตัวนี้มันจะทำลายด่านนะทุกคนเราต้องรีบไปขึ้นลิฟต์นะครับก่อนที่ทางออกมันอยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้เจอละ โอเคโอเคระหว่างนี้กูหาของแล้วดีกว่ามาไม่มีอะไรเลยเอ้ยโดนกัดเพื่อนรอด้วยลิฟต์อยู่ไหนวะอ๋อลิฟต์อยู่ทางนี้นะครับเอ๊ะ ลิฟต์เปล่าวะ อ้าวลิฟต์ไปไหนแล้วเฮ้ยเพื่อนไปแล้วนะครับทุกคนเพื่อนมันทิ้งกูทุกคนเพื่อนแม่งทิ้งผมนะครับงั้นผมก็ต้องพีชีพนะครับเริ่มใหม่นะครับฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเพื่อนกูแบบเลวจริงๆนะครับบังอาจทิ้งผมไว้นะครับที่เห็นไหมมึงดูมันดิ มันทิ้งกู โอเคผมกลับมาใหม่แล้วนะครับก็เป็นการความพ่ายแพ้นะครับคืออย่าไว้ใจทางนะครับทุกคนอย่าวางใจคน โอเค เราก็จะไปเยอะๆอยู่ดีนะครับเมื่อกี้เพื่อนอาจจะผิดพลาดเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางนะครับที่ปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวนะครับ แหมเราช้าเองแหละ แต่แมปใหญ่มากเมื่อกี้นี้ผม หาไม่เจอเลยนะครับทางออกโอเคโอเคเอามาใหม่นะครับ นี่มาแล้วนะครับลิฟต์กำลังจะเปิดแล้วนะครับทุกคนมีเวลาต้องรีบฟาร์มนะครับแต่มันให้เวลาน้อยมากอะทุกคน โอ้เพื่อนเมื่อกี้แม่งไม่รอกูเลยไปไม่รอกูเลยให้ตายเถอะ นะครับ นี่อันนี้เป็นจุดซื้อของที่ผมบอกนะครับก็ผมจะไม่ซื้อนะครับทุกคนเฮ้ยหรือว่าซื้อปืนเนี่ยวะกูอยากได้ปืนว่ะไอเวนเฮ้ยปืนเท่าไหร่วะ มีไม่พอนะครับทุกคน มีอยู่ไม่ได้แล้วครับซื้อของนะครับนี่เป็นกฎนะครับ แล้วเมื่อไหร่จะเปิดเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่150แล้วนะครับโอเคไปด้วยความเร็วนะครับกล่อง med kit เก็บมานะครับเปิดให้หมด อะไรวะอ๋อแว่นนะครับเป็นแว่นนะครับบาดาลดำน้ำนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในลิฟต์นะครับก็จะสามารถที่จะ หายใจได้นะครับแต่ประเด็นคือทำไมน้ำถึงท่วมในลิฟต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ผมไม่สามารถหาทางออกแล้วเพื่อนเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนกุญแจกูไปแล้ว ไหนวะของไม่มี ไปงั้นเราต้องไปเปิดห้องนะครับเปิดให้เพื่อนด้วยเปิด1ห้องเปิด2ห้องโอเค เพื่อนช่วยกันฟาร์มหน่อยนะครับ เฮ้ยน้ำกระป๋องนะครับน้ำกระป๋องโอเคข้างบนนั่นคืออะไรอ่ะ ผลไม้นะครับไม่ใช่ มันคืออะไรวะเอ้ยขนมปังขนมปังมันคือขนมปังนะ กูก็มั่วจริงๆเลยนะครับไปเถอะไปฟาร์มต่ออย่าบ่นเลย ขออาหารหน่อยได้ไหม ก็คือถ้าเวลาหมดกูต้องรีบกลับไปละเดี๋ยวเพื่อนมันจะแบบโซโล่กูอีกละเพื่อนมันจะโซโล่ผมนะครับโดยการทิ้งผมให้อยู่คนเดียวแบบโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะครับคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยของอยู่ไหน โอเคกูเข้าไม่ได้อ๋อไม่เป็นไรนะครับมีกุญแจให้กูลืมดูเข้าไปสิเร็วๆ20 วิให้ตายเถอะเฮ้ยบาดาลน้ำกูมีแล้วนี่หว่าเฮ้ยน้ำแป๊บหนึ่งกูมีแล้วเลข4นะครับกินก่อนแล้วกูหยิบเสร็จแล้วก็เฮ้ยมี2อันเลยอ่ะงั้นกิน2อันแม่งเลยนี่กูแบบ เก็บให้หมดนะครับเปิดเฮ้ยตอนนี้เราขาดอาหารนะครับ กุญแจกูไปแล้วเพื่อนเราด้วยนะเราไม่อยากประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับเพื่อนมึงรอกูก่อนมึงรอกูก่อนกูขอร้อง นะครับเพื่อนไปไหนวะเพื่อนไปไหนไม่รู้กูไปก่อน เพื่อนเข้ามาเร็ว นะครับต้องไปด้วยกันนะครับปิดลิฟต์เรียบร้อยนะครับแอร์พังนะทุกคนใครมีประแจมั้งเพื่อนมีประแจไหมซ่อมหน่อยได้ไหม โอ้โหคือเมื่อกี้ฟาร์มไม่เจอประแจนี่นะครับเราก็สามารถซ่อมได้นะครับแต่กูไม่เจอไงประเด็นอะทำไงดีวะ ก็อาจจะต้องรอให้ลิฟต์เปิดนะครับเพื่อไปหาประแจนะครับมาซ่อมแอร์แต่ว่าตอนนี้ก็เลือดลดอย่างเรื่อยๆนะครับเพื่อน เราก็จะไปด้วยกันนะครับ นี่เราอยู่ได้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะครับใช่ป่าวะ มันนับเป็น1ชั่วโมงนะครับทุกคน สถิติของผมก็อยู่ที่14ชั่วโมงนะครับก็คือเคยเล่นคลิปหนึ่งไปแล้วครับอยู่14ชั่วโมงก็คือตอนนั้นกูเน็ตหลุดถ้ากูไม่เน็ตหลุดกูอยู่ได้อีกอ่ะ แต่มันเสือกหลุดนะครับทุกคนก็นั่นแหละครับต้องไปโทษเน็ตนะครับโทษผมไม่ได้ ลิฟต์มันขยับเปล่าวะ 2/24เนี่ย ถ้าลิฟต์มันเปิดอาจจะออกไปได้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่เปิดเลยนะครับทุกคนเพราะแอร์ผมพังหรือเปล่านะครับหรือว่า ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับลิฟต์ถึงจะเปิดถ้ากูตายทำไงนะทุกคนผมก็จะยื้อชีวิตให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อประโยชน์แก่ลูกหลานทั้งหลายเฮ้ย 3/24 คืออะไรวะ โอเคตอนนี้ลิฟต์เปิดแล้วเปล่าวะมัน160เปิดสักทีกูตายแล้วโอเคลิฟต์เปิดแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกนะครับเราต้องหาประแจนะครับทุกคนทำไมเป็นเขาวงกตวะเนี่ย ของอยู่ไหน กูใช้นี่ก่อนแหละ medkit motherfucker อยู่ไหนวะของกูจะกลับได้ไหมเนี่ยประเด็นอะ เฮ้อนี่มันคือทางไหนกันครับเนี่ย นะครับกูหาประแจก่อนนะครับเอ้ยไม่มีอะไรเลยมีตัวอะไรบอกวะไม่มีนะครับเฮ้ยไม่มีอะไรเลยอะทุกคน โอเคมีอะไรบอกวะ จ๊ะเอ๋อู้นมปังนะครับ เก็บไว้ก่อนก็ได้ เพื่อนว่าไง มันไม่ช่วยหาของเอานายก็หลงเหมือนกันใช่ไหม เฮ้ยทางนี้แมง motherfucker มันอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนรีบๆเลยนะ ประเด็นคือกูหาทางกลับได้ปะเนี่ยนะครับมันทางไหนวะกูไม่รู้แล้วเดี๋ยวค่อยเดินหาแล้วกันนะครับ เฮ้ยแมงมุมเต็มเลยนะครับ ขอของหน่อยได้ไหมเฮ้ยกินเลยนะครับเราก็เก็บอันใหม่ไปดีกว่านะครับเฮ้ยกูหิวนี่ว่าเราก็จะกิน น้ำกาแฟก่อนนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับให้แก่คอ อ่ะเรียบร้อยได้อีกอันนึงครับเอ้ยกินไปเลยเฮ้ยชิบหายกินผิดนะครับแต่ไม่เป็นไรมีเยอะมีเยอะนะครับมีเยอะ เดี๋ยวหาก่อนนะครับถ้าได้น้ำอีกผมกินน้ำอีกนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบประหยัดนะครับทุกคน 30 วินะครับ กูน่าจะไม่รอดแล้วมั้งเนี่ยฮะ เอ้ยแต่อย่าดูถูกมันสมองผมนะครับ ผมสามารถจำทางทั้งหมดได้นะครับ ก็คือทางนี้เลยครับนี่แมงมุมขยุ้มหลังคา นะครับ แมงกินปลาหมากกระพงก้นนะครับ ใครเคยฟังนี่น่าจะไม่เด็กแล้วนะครับ เอ้ยทางไหนวะ มาสมองผมมันบอกทางนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็แวะนิดนึงนะครับเฮ้ย med kit มันเฮ้ยกูมีแล้วนี่หว่าเฮ้ยใช้ไปเลย เลข4เรียบร้อยแล้วก็เก็บใหม่โอเค เก็บดิวะเออ เฮ้ย อะไร เก็บก่อน กูเก็บแล้วไม่รู้ ให้ตายเถอะซาร่า กูอยู่ไหน ทางออกเอ้ยไม่เป็นไรดูถูกสมองผมเหรอผมรู้มันมาทางนี้นะครับ เน่เป็นไงเป็นไง เอ้ยไม่ใช่แล้วแล้วทางออกมันอยู่ที่ใดกันนะ เดี๋ยวก่อนนะมันต้องประมาณนี้เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยทางออกอยู่ไหนวะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกผมหน่อย เออทางนี้แหละกูจำได้ มั้งนะครับ ก็ประมาณนี้แหละผมจำได้ผมว่า เฮ้ยมาแต่ฟัก เอ้ยแสดงว่าไอตัวนั้นมันเดินทางโน้นมานะครับแสดงว่าลิฟต์ต้องลิฟต์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้ถึงแล้วผมรู้สึกนะครับทุกคนเป็นความรู้สึกของผม เอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยลิฟต์มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ชิบหายละทางตัน <laughs> เฮ้ย เฮ้ยลิฟต์กู ไม่นี่มันห้อง อะไรเฮ้ยมันทำลายไปถึงนี้แล้วนะครับแล้วกูไปทางไหนต่อจักรวาลกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ my gosh เจ็บปวดนะครับใครก็ได้บอกทำออกผมทีผมไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วลาก่อน ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับแมปการเอาชีวิตรอดในลิฟต์นะครับซึ่งรู้สึกว่าเมื่อก่อนที่เล่นมันจะไม่ได้ยากขนาดนี้นะครับก็คือแบบไม่ได้ยากเกินอ่ะอันนี้ผมว่ามันยากไปนะครับก็คือแบบหาทางก็หาทางออกไม่เจอเลยครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ